คลิป บรรยายประกอบแบบฝึกหัดเรื่องการโน้มน้าวใจ การโน้มน้าวใจ หมายถึงการพยายามทำให้บุคคลอื่น เปลี่ยนความเชื่อทัศนคติค่านิยม การกระทำด้วยวิธีที่เหมาะสม โดยใช้วจนะภาษาและอวจนภาษา กลวิธีการโน้มน้าวใจมีอยู่ 6 ประเภท ลักษณะภาษาที่โน้มน้าวใจ ภาษาที่โน้มน้าวใจได้แก่คำขวัญ คำเชิญชวน โฆษณาสินค้าหรือโฆษณาบริการ โฆษณาชวนเชื่อ คำขวัญ ถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจหรือเพื่อให้เกิดสิริมงคล มีลักษณะดังต่อไปนี้ 3.1.1 3.1.2 3.1.3 3.1.4 และ 3.1.5 ตัวอย่างคำขวัญ บ้านเมืองสะอาด ประชาชาติปลอดโรค น้ำประปามีค่าต่อชีวิต ประหยัดวันละนิดช่วยเศรษฐกิจได้ คำเชิญชวน คำเชิญชวนเป็นถ้อยคำแนะนำหรือเชิญชวนให้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีจุดมุ่งหมายให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม คำเชิญชวนจะมีหน่วยงานเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนใหญ่จะเป็นการเชิญชวนให้ทำประโยชน์แก่ส่วนรวม แก่สังคมหรือสาธารณประโยชน์ เช่น บริจาคโลหิต บริจาคทรัพย์สินเพื่อสาธารณกุศลเป็นต้น ตัวอย่างคำเชิญชวนบริจาคโลหิต คำเชิญชวนร่วมทำบุญ 3.3 โฆษณาสินค้าหรือบริการ โฆษณาสินค้าหรือบริการคือถ้อยคำที่โน้มน้าวใจที่มุ่งประโยชน์ในการขายสินค้าหรือบริการแก่สาธารณชน มีลักษณะดังนี้ 1 2 3 4 5 6 ตัวอย่างโฆษณาสินค้าหรือบริการ นอกจากนั้นการโฆษณาสินค้าหรือบริการอาจมีลักษณะดังต่อไปนี้ มีพลังชักนำ เกิดให้คำสำนวนใหม่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อ้างสรรพคุณที่ยิ่งใหญ่ เร้าใจผู้ซื้อ สื่อสารให้คิด ประดิษฐ์ถ้อยคำกระทัดรัด สื่อสารสัมผัสให้เห็นจริง สำคัญยิ่งต้องสร้างความเชื่อถือ จุดเด่น ใช้ถ้อยคำคล้องจอง 3.4 โฆษณาชวนเชื่อ โฆษณาชวนเชื่อมี2ชนิดคือ โฆษณาชวนเชื่อทางการค้า โฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง มีลักษณะหรือกลวิธีดังนี้ 1. ตราชื่อ 2. การกล่าวรวมด้วยถ้อยคำหรูหรา 3. การอ้างบุคคลหรือสถาบัน 4. การทำเหมือนชาวบ้านธรรมดา 5. การอ้างแต่ประโยชน์ฝ่ายตน 6. การอ้างคนเป็นส่วนใหญ่ ชิ้นงานการเขียนโน้มน้าวใจ 5 คะแนน ให้นักเรียนสืบค้นตัวอย่างงานต่อไปนี้อย่างละ 3 สำนวน ตามตัวอย่างดังต่อไปนี้ ตัวอย่างชิ้นงานการเขียนโน้มน้าวใจ 5 คะแนน คำขวัญ คำขวัญที่ 1 คำขวัญที่ 2 คำขวัญที่ 3 คำเชิญชวน คำเชิญชวนที่ 1 คำเชิญชวนที่ 2 คำเชิญชวนที่ 3 โฆษณาสินค้าหรือบริการ ตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 3 ให้นักเรียนเขียนคำขวัญคนละ1หัวข้อโดยเลือกหัวข้อต่อไปนี้ ตัวอย่างความขวัญเรื่องเด็กดีบุญญาวาส เด็กดีบุญญาวาสฉลาดอ่านเขียน เล่าเรียนสร้างสรรค์ก้าวทันเทคโนโลยี ให้นักเรียนทำชิ้นงานนี้ในแบบฝึกหัดและส่งทางอีเมลของครูนะครับ สวัสดีครับ